สวัสดีครับ วันนี้กับ Hippo Audio เลยนะครับ มีลูกค้านำชุดเครื่องเสียงเข้ามานะครับ ซึ่งระบบยังไม่ดียังไม่เรียบร้อยเสียงที่ฟังก็ยังไม่ชัดเจน ก็เลยอยากจะเอาระบบนะครับเข้ามาจูนที่ร้านนะครับ ซึ่งทางเราก็ยินดีนะครับ ชุดเครื่องเสียงทั้งหมดก็จะมีนะครับ Auto Light 802 นะครับ mix 8 ช่อง แล้วก็มี Marani นะครับ DPA 260 RTA Power Amp D8002 แบบ 2 ทาง 800 วัตต์ต่อข้างนะครับ เข้าใจว่าตัวนี้ขับกลางแหลม แล้วก็มี Pada Pro 15.5 ตัวนี้ขับเบสนะครับ หลังจากเราวัดเส้นแล้วเนี่ย เราเจอว่าตู้ลำโพงของลูกค้าเนี่ยใช้ปากที่เป็นแบบ point source มานะครับ แต่ตู้ลำโพงเองเนี่ยเป็นแบบ line array พอเราเอามา array กันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิด phase shift ระหว่างดอกลำโพงเสียงแหลมด้วยกัน ทีนี้มันก็เป็นปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ลูกค้าเจอตอบสนองความถี่ได้ไม่ดีทำให้เสียงไม่ดี เราเลยจัดการแนะนำลูกค้านะครับ เปลี่ยนปากให้เป็นปาก line array แท้ๆนะครับของ KTH นะครับ เปลี่ยน driver เสียงแหลมเป็นรุ่น 510B ซึ่งเป็น driver กับปากที่เหมาะสมกัน ไปเปลี่ยนมา modify เรามาดูกันอีกทีนะครับ ทีเนี้ยเราไป modify มาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นปาก line array แท้ๆของ KTH นะครับ พร้อม driver เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเอามาต่อกัน ปากลักษณะนี้เป็นปากหน้ากว้าง 12 นิ้ว ซึ่งเต็มหน้าตู้พอดีกำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ preset อีกรอบนึง แล้วก็จะดูว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราทำ preset เรียบร้อย จูนเรียบร้อยนะครับ เสียงที่ไม่ชัดเจน เสียงที่มีการหักล้างกันตัวปากเสียงแหลมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ได้ถูกทำการแก้ไขแล้วก็ modify เปลี่ยนปากใหม่ เสียงที่ได้ก็ชัดเจนขึ้น ไม่มีปัญหาละ เสียงที่จูนใหม่ๆถูกใจลงตัวนะครับ เรียกคุณภาพเสียงเรียกประสิทธิภาพของระบบออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ